ลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าตัวผนังเนี่ยมันคืออะไรมันดียังไงมันใช้ยังไงแล้วมันแตกต่างจากวัสดุทั่วๆไปยังไงเราสามารถใช้แทนผนังบ้านได้เลยลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ด้วยเก็บเสียงได้อีกเราก็จะเป็นการทดสอบผนัง PU นี้นะคะ นี่นะคะดูว่ามันทนแค่ไหน อ้าวโดดเพิ่มเติมด้วยไม่หนักนะคะเนี่ยดูสิสบายๆลองปาหินใส่ล่ะอ้าวไม่ใส่ใจอ้าว คุ้มขนาดไหนถามใจเธอดู สวัสดีค่ะ ปิวสวัสดีค่ะก็ชานะคะจาก Tilethailand นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องผนังสำเร็จรูปนะคะเป็นสินค้ายอดฮิตมากเลยนะคะลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าตัวผนังเนี่ยมันคืออะไรมันดียังไงมันใช้ยังไงนะคะแล้วมันแตกต่างจากวัสดุทั่วๆไปยังไงก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องเข้าใจก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะอากาศมันร้อนมากแล้วก็คือเวลาอุณหภูมิที่ในบ้านนะคะเวลาเราอยากอยู่บ้านใช่ไหมคะแล้วก็บ้านมันร้อนๆเนี่ยเราก็ไม่อยากอยู่เราก็ต้องหาออกไปเดินห้างบ้างเปิดแอร์บ้างอะไรบ้างซึ่งมันก็เป็นการเปลืองไงคะทีนี้นะคะเราก็มีตัวช่วยก็คือผนังที่ช่วยลดอุณหภูมิตัวนี้นะคะโดยเดิมทีเนี่ยผนังที่ช่วยลดอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะเป็นผนังพวกเขาเรียกว่า EPS นะคะ Sandwich Panel อะไรพวกนี้นะคะพวกผนังห้องเย็นซึ่งมันก็จะมีลายแบบเรียบๆก็คือเป็นขาวๆเรียบๆไม่ก็เป็นสีเรียบๆโทนๆนะคะแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงแต่ตัวนี้นะคะเราก็มีนวัตกรรมใหม่มาแนะนำก็คือ MC Wall นะคะตัว MC Wall เนี่ยคืออะไรมันก็จะคล้ายๆกับผนัง EPS นะคะแต่ว่าความดีของเขานี่ก็คือราคาเนี่ยจะถูกกว่านะคะแล้วก็มีลวดลายที่สวยงามเราสามารถใช้แทนผนังบ้านได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ด้วยยังไม่พอค่ะเก็บเสียงได้อีก อันนี้นะคะคือข้อดีของเขามาบรรยายมาเยอะละของจริงมันจะเป็นยังไงเราพาไปดูกันเลยดีกว่าไป และนี่ก็คือ ไม่ใช
คนละตัวครับพี่ชา
่ อ๋อเหรอเป็นตัวนี้นะคะนี่ผนังสำเร็จรูปนะคะ MC Wall หลายคนเนี่ยถามว่ามันหนักไหมนี่นะคะขนาดชาเป็นผู้หญิงนะชายังยกได้เลยตัวนี้นะคะคือแผ่น MC Wall ที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆตัวแผ่น MC Wall เนี่ยนะคะคุณสมบัติของเขาก็คือกันความร้อนได้นะคะแล้วก็เก็บเสียงได้ด้วยแถมยังมีลวดลายสวยงามนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะติดตั้งเร็วนี่ดูลวดลายบนหน้าเขานะคะตัวนี้นะคะตรงแกนกลางเนี่ยจะเป็น PU foam แต่อันนี้มันเหลืองไปหน่อยนะคะ มันตากแดดตากลม แต่ตัวนี้สามารถตากแดดตากลมทนสารเคมีได้นะคะ ตัวหน้าเขาเนี่ยค่ะจะเป็นพวกซิงค์นะคะ ก็คือพวกแบบเดียวกับสังกะสีนะคะ เคลือบข้างหน้า แล้วก็ปั๊มลายเข้าไป ตัวข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นฟอยล์สังกะสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะไม่มีลาย ตัวเนี้ยหนา 16 มิล กว้าง 38 เซนนะคะ ยาว 3.8 เมตร และที่หลายคนกังวลมากกว่านั้นนะคะ คือมันจะลามไฟไหม เราก็จะเป็นการทดสอบผนัง PU นี้นะคะ ว่ามันจะลามไฟไหมที่หลายคนสงสัยนะคะ นี่นะคะ ไม่ไหม้นะคะ ไม่ลามไม่ติดไฟ โอ้โหทำไมมันเจ๋งแบบนี้ล่ะ แล้วทีเนี้ยมาถึงความแข็งแรงทนทานก่อนนะคะว่า แล้วผนังเนี้ยมันจะแข็งแรงแค่ไหน มาดูนะทุกคน ตัวเนี้ยยาว 3.8 เมตร มานะ ยาว 3.8 เมตร เราจะเดินให้ดูอะ ดูว่ามันทนแค่ไหน เป็นไงคะ 47 กิโลนะคะชา อ้าวนี่มีกระโดดเพิ่มเติมด้วย ขอทางบ้าน request มา แข็งแรงทนทาน มาถึงเรื่องน้ำหนักนะคะ ว่าหนักแค่ไหน มา ลองกัน นี่ฉันเป็นผู้หญิงนะ เอ้า นี่นะคะ ไม่หนักนะคะเนี่ย ดูสิ สบายสบาย โอ้ เป็นไงคะ ทีเนี้ยหลายคนน่ะชอบบอกว่ามันแพงไปหรือเปล่าเนี่ย เราเทียบกับแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตไม่มีฉนวนกันความร้อนอีก 1.2 คูณ 2.4 อ่ะ แผ่นละ 1,200 ถึง 1,400 อันนี้แผ่นละ 1,400 เนี่ยติดผนังได้เลยเนี่ย ติดต่อๆกันเลยด้วย คุ้มขนาดไหน ถามใจเธอดูทีนี้นะคะมาถึงเรื่องการประกอบ หลายคนสงสัยว่ามันจะประกอบยังไง ติดตั้งยังไง ยุ่งยากไหมอ่ะมาลอง นี่ ง่ายๆนะคะ นี่ ยกจิ้มกันเลยนี่ ทีนี้นะคะมาถึงเรื่องการทำความสะอาดนะคะ ตัวแผ่น MC Wall เนี่ยทำความสะอาดง่ายมาก นี่ค่ะผ้าหนึ่งผืน อันนี้ชาจุ่มน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เช็ดจ้ะ แค่นี้เองค่ะ หรือว่าจะน้ำฉีดล้างเลยก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ทนน้ำทนไฟทนสารเคมีอยู่แล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าลองปาหินใส่ล่ะ จะเป็นยังไง มาค่ะ จัดไปหิน โอ้ อ้าว โอ้ สวยงามเหมือนเดิมจ้า ก็เป็นยังไงคะ จบการรีวิวกับผนัง MC Wall เรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ทนแดดทานสารเคมีนะคะ MC Wall ทนได้นะคะ อายุการใช้งานก็ยาวนานถึง 15 ปีเต็มนะคะ ถ้าใครสนใจทำยังไงดี ทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากราคาปกติ 1,750 บาท วันนี้ไม่ขายนะคะ เหลือแค่ 1,440 บาทนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่น ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์แอดตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อน อย่าลืมแคปคลิปนี้เข้ามานะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ